ผ่านไปไหนครับผมพักดูโฆษณาพี่หยอง and the Movie แป๊บหนึ่งครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมกิจกรรมที่พี่หยองจะมารีวิวนะครับผมร้านค้าคู่รักนะครับผม เปิดเข้ามานะครับผมจะมีการที่ให้เราหาคู่นะครับผมก็คือว่าถ้าเราเนี่ยสามารถหาคู่ได้หรือว่าอะไรได้เนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าร้านค้าได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดสำหรับคนโสดก็อาจจะยากหน่อยนะ เปิดเข้ามาในร้านนะครับผมจะมีชงมีชุดนะครับผมมากมายให้เราซื้อนะครับส่วนลดนะครับผม ก็จะมีหลายอ่างหลายอันนะครับผมไม่จะเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อเสื้อกางเกงหมวกนะครับผมของโคเคนที่สามารถซื้อได้เลยนะครับผม
Love you, I love you, I love you.
ซื้อเลยนะครับผมเรียบร้อยโอ้โหนะครับผมก็เป็นสำหรับผมก็สามารถนะครับผมพอซื้อเต็มเนี่ยเราก็สามารถอะไรสักอย่างได้นะครับผมก็ไม่ได้ศึกษามาในหน้าที่นี้นะผมแต่โดยรวมแล้วทางด้านของชงชุดเนี่ย ก็โอเคเลยนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูชุดด้วยนะครับผม ว่าชุดเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมอาจจะของเนี่ยก็จะสามารถของเนี่ยจะส่งมาทางหน้าของจุดหมายนะครับผมก็จะเป็นแบบว่าเป็นชุดส่งมาเลยนะครับทางหน้าของจุดหมายนะครับจะส่งมาทางด้านของจุดหมายเลยนะครับ อ่ะนะครับในทางหน้าของโดยรวมนะครับผมชุดผู้ชายจะเป็นทางหน้าของเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็หัวนะครับผมจะแยกชิ้นส่วนมาอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วของผู้หญิงเนี่ย ก็จะเป็นทางด้านของเสื้อกางเกงนะครับผมแล้วก็รองเท้าแล้วก็หัวนะครับผมกิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมส่วนลดนะครับแต่หลักๆเลยคนไม่มีคู่เนี่ยก็อดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอบคุณครับ